ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมทีมงานย่าสั่งลุยครับ เริ่มเปิดฤดูกาลครับนาปรังหนสอง อำเภอเมืองพิจิตรครับ เหลือไว้แทงนะโลม คราวนี้ก็ถ้าใครเห็น TikTok ผมก็ ติดไปแล้วหนึ่งหลุมนะครับเจ้าแรกเลย ของฤดูเลย นี่ก็ออกงานเป็นวันที่ คันนี้วันที่สาม ของฤดูนี้ ไปแบบนิ่มๆนะครับ ก็จะเละ นะครับคราวหน้าฝนเนี่ย อดไม่ได้แน่นอนครับที่จะไม่เละ โซนบ้านผมนี่ ส่วนมากจะเละโหลมนะครับ แล้วอันนี้เป็น นาดำด้วยนะครับ ข้าวพันธุ์อะไรไม่แน่ใจนะน่าจะไม่ตองหนึ่งก็แปดห้านะแต่ถ้าตองหนึ่งมันจะต้องสูงกว่านี่ไม่แน่อาจจะเป็นแปดห้านะ นี่ ตอนไม่เดินถ่ายนี่แดดไม่ค่อยมีครับพอเดินถ่ายคลิปนี่แดดมาเลยครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์นะครับ น็อต น็อตโม่ น็อตโม่ น็อต น็อต
ตัวหลังแน่นไหม
น็อตเกลียวดัน
ตัวหลังหันแน่นตัวหลัง
ตัวหลังแน่นแล้ว
หันตัวหลังแน่น
น็อตเกลียวดันหลุด ทำให้โซ่หลุด ตอนแรกนึกว่าเผาขาดไปแล้ว โอ้ การชาวนาครับ บินโดรนอยู่ตรงนู้น เห็นคนถามมานะครับ ในช่องผมว่าการชาวนาไปไหน เขาเขาอยู่ช่องเขาครับ เขาเขามาถามช่องนี้น่าจะถามผิดช่องแล้วแหละ อ่ะ
เขาก็อยู่นะ
เขาเขาก็อยู่นะ เขาก็บินโดรนอยู่นะ การชาวนา อ่ะ
ใครอะฮะ โอ้ ไป เราแค่ผ่านมาเจอกัน เฮ้ยไปแล้วหมดแรงไง ฮะ
ฮะ
อย่านะ
เขาว่าไปถึงถอดเลยอะ
โอ้โห
ดูถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐาน ฮะ
เอ้ยไปเกี่ยวมาแล้วเนี่ยเย็นกว่าเนี่ย
เร่งเครื่องเร่งเครื่องอีก เร่ง เร่งน้อยไปนิด
เอ้ยลองตีก็มาลูกเป็นของใหญ่เลยเหรอ ถ่ายส่งให้บอก ถ่ายให้ดูอ่ะ เออตีในป่าข้าวอ่ะ ก็เด็ก
ข้าวบางนะครับ อันนี้อุ้มที่สามนะครับ แต่ว่าหนึ่งอุ้มเฉลี่ยแล้วก็อุ้มละแค่ประมาณสองตันนิดๆนะเพราะว่าใส่ไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวอุ้มนี้ต้องออก เดินออกไปเทนะครับเดินเป็นกิโล เกือบเกือบกิโล ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ กำลังจะทำการ เดินไปเทนะ เดินไปเทข้างนอกนู้นครับ เพราะว่า หน้าฝนครับ ทางเข้าเป็นทางคันนานะครับ ไม่ใช่แบบว่าถนน ดีสักเท่าไหร่ ก็จะเสี่ยงหน่อยนะเพราะว่าเป็นคลองเป็นอะไรเงี้ย ก็รถหนักๆก็ไม่อยากให้ ใส่ไปเยอะนะครับเนี่ยอย่างนี้ถนนโคตรแคบเลย แล้วก็เดินไกลด้วยนะครับ รถราคาอยู่นู้น ตอนนี้ก็เกี่ยวมาเสร็จหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้มัวขับ ไม่ได้ถ่ายเลย ดิ้นลมมาด้วยเมื่อกี้ ดิ้นลมมาหนึ่งปัก อ่ะตอนนี้มาลงต่อนะครับเดี๋ยวให้ดูต่อเลยเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเนาะแก้มือหน่อยเดี๋ยวให้ช่างตองขับครับ มาลงต่ออีกแปดไร่ครับ แต่ว่า มี อีกคันเข้ามาช่วยนะครับ คันพี่ก้องเข้ามาช่วย แปดไร่ครับข้าวห้าสี่ห้าหนึ่ง ก็พอได้ครับ แปลงนี้มันก็ต้อง นาโซนนี้แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดกับไอ้หญ้าสลางนะครับ แล้วแก้ไม่ค่อยหายนะ แล้วนาหวานด้วยนะครับนะก็ไม่ค่อยใครอยากจะลงทุนดำแล้วราคาข้าวอย่างนี้ ฝนจะมาแล้วครับ ต้องเร่งมือหน่อยแล้ว พี่กองเราก็ไปแบบนิ่มๆตามสไตล์เขานะ เขาสไตล์นี้นะ เอาแดดออกแล้วเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เนี่ยฝนมันก็จะมาครับแต่แดดมันออก คราวนี้ก็เช็คไปใหม่นะครับสำหรับช้างห้าห้าเรา แล้วก็แคมโก้ก็เช็ค ช่วงล่างอะไรไปใหม่ ว่าซี่รอบอะไรยังนะครับยังยังใช้ได้อยู่ สำหรับคราวหน้าฝนคราวนี้นะ แดดออกแล้ว เมื่อกี้พูดว่าฝนทำท่าจะตกผ่านไปไม่ถึงนาทีแดดมา นี่ครับฝนมันอยู่นี่แล้วตั้งเขามาแล้ว
เนี่ย
ไม่ได้ยินแล้ว จานก๊อฟมาแล้วนะครับ ไปเกี่ยวข้าวมา ช่างตองสอยยอดเลยนะครับ เกี่ยวไปแต่รวง <laughs> ข้าวยังไม่เหลืองดีเท่าไหร่ครับ
เด้อเด้อเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดัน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 
เห็นได้ไงอ่ะ
เอาเร็ว ฮู้ เอาเลย มาแล้ว ฝนมาแล้ว ก็แปลงที่แปลงที่เกี่ยวไปแปลงแรกเมื่อ เมื่อกี้นะครับก็ รายงาน จากโรงสีนะครับก็ ราคา หกพันสี่ร้อย นะข้าวก็ค่อนข้างสวยนะครับที่เห็นเทไปที่ว่าผมถ่ายให้ดู ก็ราคา หกพันสี่ร้อย นะครับ ก็พอได้พอได้ หกพันสี่ร้อย ก็ พอได้ ก็อยากจะให้ขึ้นถึง เจ็ดพัน แปดพัน นี่ก็ โจโจ้แล้วถ้าถ้าคราวนี้ถึง เจ็ดพัน ก็ถือว่าพอได้แล้ว เพราะว่าเรา เรายอมรับอยู่แล้วนะครับข้าวมัน มันลงง่ายนะครับข้าวแต่มันขึ้นยาก ราคาไม่ค่อยอยากจะขึ้น ครับโกเทนได้หนูนาตัวใหญ่ครับจับด้วยมือเปล่าครับ โดยการไล่ตะครุบนะครับ สุดยอดเลยตัวเท่าแมว หนูหรือแมว ตัวเท่าแมวเลย เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าฝนไม่ตกนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ